นี่นะคะคู่นี้ค่ะกีฬานครนนท์วิทยา 6 กำลังจะเจอกับบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีที่เป็นเจ้าบ้านค่ะ
ก็ต้องบอกว่าในสาย A ครับเทพมงคลรังสีจากเกมที่ผ่านมาทำให้พวกเธอครับมีชัยชนะ 2 เกมครับแพ้ 1 เกม เก็บ 5 คะแนนครับส่วนสุรนารีครับก็หมดลุ้นแล้วครับเพราะฉะนั้นครับที่ 2 กีฬานครนนท์วิทยา 6 กับบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีพูดง่ายๆสั้นๆครับห้ามแพ้ครับ ไปพบกับทีมแรกกันก่อนขอเสียงต้อนรับแชมป์2สมัยจากนนทบุรีโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6และคู่แข่งของพวกเธอหนึ่งเดียวจากกรุงเทพมหานครขอเสียงดังๆต้อนรับเจ้าบ้านโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี นี่ฮะเสิร์ฟครับทางด้านกีฬานครนนท์วิทยา 6 เสิร์ฟก่อนครับ จามิกรเสิร์ฟมา บอลแรก ได้ครับยกมาหัวเสาฝั่งซ้ายวางหลังบล็อกอ้าวแต้มแรกครับเป็นของเจ้าถิ่นครับ
ได้บุกก่อนค่ะตีลงไปโดยนิชากรหัวเสาจากฝั่งบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีเคาะหยอดไปกลางคอร์ตเลยค่ะ
ห่างกัน3แต้มเสิร์ฟมา บอลแรกได้อยู่ครับกีฬานครนนท์ออมตีลูกนี้โอ้โห ทุบหายครับ
สวยมากเลยค่ะบอลที่ออกจากมือเซตเตอร์ลูกนี้จ่ายมาเนี่ยเรียกว่าเหน่งเลย นี่แหละค่ะออมตีสะบัดข้อมือลูกนี้ลงไปสวย
อาครับเสิร์ฟครับ เบญญาภาเสิร์ฟมา บอลแรกได้อยู่ครับ เร็วบอลเร็วลูกนี้แล้วยังไงครับยังอยู่บอลยังไม่ตายต้องฟรีบอลข้ามไปก่อนครับโอกาสของบดินทร์เดชา บอลเร็วเหมือนกันแล้วก็เกี่ยวได้ครับยังเหนียวอยู่วิสุตาทุบลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับ
อย่างที่บอกค่ะหัวเสาสองคนของกีฬานครนนท์เนี่ยค่อนข้างชัวร์เลยขอแค่โยนมาค่ะลูกนี้ห่างหน่อยแต่วิสรุตาเลือกที่จะตีอัดบล็อกตีหนักๆไปเลยค่ะบอลในกระดอนออกหลังไปเลย
แม่วันนี้อย่างที่บอกไปครับยังไม่เห็นทัศนวันนะฮะ ไม่รู้ว่าบางทีอาจจะมีอาการบาดเจ็บครับเดี๋ยวต้องเช็คกันดูครับบอลแรกได้ครับ บดินทร์เดชาหัวเสาฝั่งซ้ายตีมาลูกนี้ครับหลุดออกไปเยอะเลยครับ
โอ้นี้ตีหลุดออกไปเองค่ะนภัสสร คิดว่าเขาจะตีฉีก
ครับเสิร์ฟครับบอลแรกได้อยู่ครับยกมาวิสุลุตาไซนาแล้วก็บล็อกได้ครับโอกาสอีกครั้งหนึ่งวิสุลุตาแม่ต้องแก้ไขครับโอกาสของบดินทร์บ้างบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีหัวเสาฝั่งซ้ายเคาะวางดักรออยู่แล้วครับบอม พยายามจะยันบอลข้ามไปโอกาสของบดินทร์เดชาหัวเสาด้านขวาตีลูกนี้เป็นแต้มของบดินทร์ครับ
นี่แหละค่ะเซตเตอร์เนี่ยหันหน้าจ่ายให้แบบเหน่งๆเลยนะคะ ไม่มีการหลอกไม่มีการอะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ หันหน้าจ่ายให้ดูเลยว่าฉันเนี่ยมั่นใจ
เสิร์ฟมาบอลแรกได้ครับแล้วก็โดนบอลเร็วยังรับไม่ได้ครับแล้วยกมาตีข้ามไปก่อนครับโอกาสอีกครั้งของกีฬานครนนท์บอลเร็วเหมือนกันแล้วเซตไปพื้นที่ว่างดักรออยู่แล้วครับบดินทร์เดชาตีบอลเร็วลูกนี้แล้วก็หลุดออกไปครับโอ้โหน่าเสียดายครับสองทัดก็ไม่โดนครับแล้วก็ เรียบร้อยเลยครับเซตแรกเป็นของกีฬานครนนท์วิทยา6ครับ
จบการแข่งขันในเซตที่ 1
25-18 ครับ
ทีมกีฬานครนนท์วิทยา
โอ้ปิดด้วยเสิร์ฟ
6 ชนะทีมบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี
ace เลยครับ เนี่ยฮะ
รานปียานะคะเสิร์ฟเอสติดเซตไปเลยค่ะ
ด้วยคะแนน 25ต่อ
น้องดิวชอบดูบรรยากาศรอบสนาม <laughs> คอมเมนต์เข้ามา
เห็นไหมล่ะ
รู้เลยอะแฟนคลับบอลเจ็ดสีแน่นอนอ้าวครับ แล้วก็ปล่อยออกเลยครับ
อ๋อ
แค่ทำท่าเหมือนจะรับ
ลูกนี้เหมือนลูกใจหายนะเพื่อนนี่อ้าปากหวอเลย
ได้ครับเพื่อแบบไป นี่ครับล้นออกมาปล่อย
ออก
เลยครับแหมรออยู่แล้ววิสุตาเซิร์ฟบอลแรกไม่เข้าจุดครับยกแก้ไขมาหัวเสาฝั่งซ้ายแล้วตีลูกนี้ฉลับเน็ตแล้วก็งัดขึ้นมาก่อนยังอยู่ไหมได้อยู่ครับบอลยังไม่ตายบดินทร์ฝั่งไหมตีหัวเสาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับไม่ตายใช่ไหมเจอฉันเนี่ยโอ้โห
ยังได้อ่ะ ตีงูต้องตีให้ตายค่ะลูกนี้อาริยาบอก ส่งมา นี่แหละค่ะจังหวะที่เกี่ยวบอลข้ามมาได้เนี่ยก็สุดยอดแล้วนะคะ จ่ายมาอาริยาเนี่ยทุบลงไปสวยๆเลย
เอาครับเสิร์ฟครับบดินทร์เดชาเอาแม่ เอาครับเสิร์ฟครับและเสิร์ฟดีด้วยครับศศิธรเสิร์ฟมา ace ไปเลยครับโอ้โห เพิ่งพูดหยอกๆว่าเสิร์ฟดีด้วยแล้วก็ดีจริงครับ
นี่แหละค่ะอย่างที่บอกเนี่ย ตอนนี้วิศรุตาเนี่ยโดนจี้หนักเลยค่ะเสิร์ฟมาที่เธอคนนี้คนเดียว
กีฬาคอนโนมิยา6เสิร์ฟมาบอลแรกไม่ดีครับต้องแก้ไขครับแล้ว ตีบอลข้ามไปก่อนครับบอลลอยโด่งมาอ้อมๆวางให้เพื่อนแล้ววิสุตาแทรกเข้ามาแล้วยังล้นข้ามมาโอกาสของกีฬาคอนโดนอีกครั้งหนึ่งวางหลังบล็อกดักได้บดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีหัวเสาตีฉลับบล็อกแล้วก็เป็นแต้มครับของบดินทร์เดชา
คิดไม่ออกบอกนภัสสรได้เลยค่ะคนนี้ นี่แหละค่ะขึ้นเป็นแต้มเลยนะคะนภัสสร อยู่โค้งหน้าเนี่ยก็ตีเป็นแต้มย้ายมาโค้งหลังเพื่อนก็ไว้ใจจ่ายให้โค้งหลังอีกค่ะ แต่ตอนนี้ต้องลงไปเสิร์ฟแล้วค่ะ
172 เซนติเมตรครับนภัสสรเสิร์ฟมาบอลแรกได้อยู่ครับกีฬาคอนโดวิสุตาเสงนาทุบมาบล็อกได้ครับแล้วก็เป็นแต้มของบดินทร์เดชาครับโอ้มีลูกบล็อกเหมือนกันแหละครับ
มารอแล้วค่ะเพราะมั่นใจแน่นอนว่ากีฬานครนนท์เนี่ยต้องยกมาให้วิศรุตา บล็อกสี่มือค่ะแน่นๆ
เอาครับ ห่างกันแต้มเดียวครับเอาครับศศิธรเสิร์ฟอีกแล้วครับโอ้โหบอลต้อง ยากครับและสุดท้ายฟรีบอลข้ามมา เอาข้ามไปเหมือนกันครับโอกาสของกีฬานครนนท์วิทยา6ออมตีมาเซฟบล็อกได้โอกาสของบดินทร์เล่นบอล2เลยดักรอแล้วกับโชติกาแล้วมากีฬานครนนท์วิทยา6ทบลูกนี้ดักได้บดินทร์ยกมาลบพันสอนตีลูกนี้ครับโอ้โห คิดอะไรไม่ออกให้นพศรครับ
ใช่ค่ะนภัสสรตอนนี้เนี่ยใครก็เอาไม่อยู่แล้วค่ะ ขึ้นตีเป็นแต้มตีเป็นแต้มเลยค่ะลูกนี้นี่ตีเหนือบล็อกมาเลยนะคะ
โอ้เอาครับนี่ครับ โค้ชธนกิจครับโค้ชของกีฬานครนนท์วิทยา6ครับ เสิร์ฟครับ แม่จะล้นครับแล้ว อ้าวเป็นแต้มของทางด้าน
เป็นแต้มของกีฬานครนนท์ค่ะ
กีฬานครนนท์วิทยา6ครับใช่ครับ
คือเซตนี้เนี่ยถ้าบดินทร์เดชาได้เนี่ยมีความหมายมากเลยนะคะเพราะว่าโมเมนตัมมันจะกลับมาเสมอกัน1-1เซตค่ะ
เอาครับ คือเป็น set point แล้วครับของทางฝั่งกีฬานครนนท์วิทยา6ครับจะจบเลยหรือเปล่าเสิร์ฟมาบอลแรกได้อยู่ครับยกมา ตีลูกนี้ยังรับไม่ได้เหมือนจะล้นหรือเปล่าครับ เป็นแต้มของทางด้านบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีครับนี่ฮะ
กรรมการมองว่าโอเวอร์นะคะลูกนี้ที่เซตเตอร์ของฝั่งกีฬานครนนท์เอื้อมมือเข้าไปเล่นค่ะนี่แหละค่ะจังหวะนี้ที่ขึ้นไป กรรมการมองว่าเป็นบอลโอเวอร์ค่ะ
ครับเสิร์ฟครับบดินทร์เดชา หมายเลข7ครับ นภัสสร
นี่แหละค่ะ คนนี้แหละค่ะจะเสิร์ฟเพื่อเปิดเกมดิวให้กับบดินทร์เดชาได้หรือเปล่า
ครับ
เสิร์ฟมาค่ะบอลแรกลูกนี้ต้องแก้ไขข้ามไปแล้วค่ะเป็นเกมบุกของบดินทร์เดชาเลือกจ่ายบอลหัวเสามือซ้ายค่ะ
ยังอยู่ครับ
ยังเกี่ยวไม่ได้นะคะ ต้องแก้ไขข้ามไปบดินทร์เดชาได้บุกครั้งที่2ค่ะเลือกจ่ายนี่แหละค่ะหัวเสาที่เดิม มาบ้างค่ะวิศรุตาตีลูกนี้โอ้โห
ฝังเลยครับวิศรุตาเสงนาครับและนี่ครับสะใจเลยครับ
มาค่ะกีฬานครนนท์เสิร์ฟ บอลแรกเข้าจุดค่ะเลือกจ่ายโค้งหลังมาลูกนี้โถมเข้ามาตีเต็มมือเลยค่ะอาริยา
เสิร์ฟครับสสิธรเจตะเสิร์ฟมา บอลแรกได้ครับ ยกมาตีทิพย์ลูกนี้ครับ โอ้ตรีทิพย์ตีทิพย์เหลือเกินครับ
ตีคมมากเลยค่ะลูกนี้ตีทิพย์เพื่อนจ่ายมาเน่งๆโอ้โห ยอดเยี่ยมค่ะ
บดินทร์ครับ ยกมาตีลูกนี้เอาบล็อกได้บอลยังไม่ตายฟรีบอลข้ามไปก่อน โอกาสของกีฬานครนนท์ ให้มาตีทิพย์ครับ งัดขึ้นมาได้ แล้วตีข้ามมาวางไปข้างหลังแต่ว่าหลุดออกไปครับ เสิร์ฟมาอ้อมๆตอนแรกแม่ไม่ดีครับต้องแก้ไขครับ ต้องตีบอลข้ามไปก่อนครับโอกาสของกีฬานครนนท์วิทยา6ครับ เลือก ให้มาหัวเสาด้านขวายังรับไว้ได้แต่นู่นครับโอ้โหโต๊ะทีมงานออนไลน์ของเรากระเจิดกระเจิงเลยครับบดินเดชาเสิร์ฟมา บอลแรกแม่ ได้ครับวิสุตาตีมายกเต็มๆครับนั่นแหละครับ
นี่แหละค่ะหน้านี้สศิรออยู่นะคะวิสรุตา นี่แหละค่ะตีไปติดบล็อกค่ะ
แก้เลยครับส่ง2ตัวลงไปครับ
บดินทร์เดชายังไงก็ขออีกเซตหนึ่งค่ะเพื่อที่จะได้มาบุกกันต่อบอลแรกไม่ค่อยเข้าใจซันวามาค่ะติดบล็อก อีกลูกหนึ่งดาวที่2ซันวาอีกทีหนึ่งค่ะลูกนี้โอ้โห เป็นทัชบอลค่ะ ไปโดนผู้เล่นฝั่งบดินทร์เดชาค่ะ
เอาครับ เป็นทัชครับได้แต้มไปครับ23-20ครับดูจังหวะตีของวิสุตาครับนั่นแหละครับ เอาครับเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาครับ บอลแรกได้ครับให้วิสุตาเสงงามตีมาลูกนี้แล้วตามไปเกี่ยวได้ไหมไม่ทันจริงๆครับแล้วก็เป็น match point ครับของทางฝั่งกีฬานครนนท์วิทยา6ครับไม่นั่งเชียร์แล้วครับลุกขึ้นมาเชียร์แล้วครับ กองเชียร์ของกีฬานครนนท์
เนี่ยค่ะลูกนี้วิสรุตาตีเนี่ยโดนบล็อกกระเด็นออกไปไกลแต่ลิเบโรวิ่งไม่ถึงบอลแล้วค่ะ แต่จังหวะที่เกี่ยวเนี่ยมันอาจจะโดนไม่เต็มมือเสิร์ฟต่อค่ะ มาค่ะบดินทร์เดชาได้บุกเลือกจ่ายหัวเสามายังรับได้นะคะกีฬานครนนท์จะปิดเลยไหมตีทิพย์ลูกนี้โอ้โห
เรียบร้อยครับเก็บเซตนี้ไปได้ครับ 25-21 ครับชนะไป 3-0 เซตครับและคว้าตั๋วสู่
ทีมกีฬานครนนท์วิทยา 6 ชนะทีมบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีด้วยคะแนน
รอบรองชนะเลิศครับ
นี่นะคะ
25-21 สรุปผลการแข่งขัน
ลูกสุด